อีกกัน
กุศลศพในคืนสุดท้าย
นี่อันนี้ตัวตัวหน้าที่เอาใหม่ก่อน
วันนี้จะสวดในทำนอง
ข้างหลัง
พระศาสนา
ใหม่อุ้ย
นะครับแล้วก็
ใหม่หลังข้างหลัง
มีพี่น้อง หลายท่าน
โอเค
นะครับได้
อันนี้ตัว
มามีส่วนร่วมในการเป็นคณะเจ้าภาพ
ตัวใหม่นะ เอา ตัวแรกครับ
ขอประกาศเพิ่มเติมนะครับเมื่อสักครู่ก็จะมีครอบครัว
ตัวแรกไคจู
ของตามียายบน
เอ่มเอแล้วกัน ถ้ามีคนโหวต
นะครับพร้อมลูกหลานบ้านปราสาทของท่าน
มัน มันจะโดนมันจะ
ได้แจ้งความจำนงเป็นคณะเจ้าภาพ
เขาจะโดนเผาแล้ว
หนึ่งชุดนะครับ
ถ้าโดนโหวตโหวตใคร
ค
นาจันุก็จะชนะ
ณทวิน คุณรัชดาพรปฏิพัฒน์
หรือเปล่า ต่อไปนักฆ่าการเวลา
นะครับจากบ้านห้วยจระเข้หมู่สิบหก
เอเลย
ท่านแสดงความจำนงเป็นเจ้าภาพอีกหนึ่งชุด
มันจะสามารถเรียนได้ เราต้องไปที่ไม่ใครเห็น
แล้วก็จะมาเพิ่มเติมก็คือคุณสมควรเล่าจันทึกนะครับ
หยุดเวลาแล้วก็ทำ แล้วก็ไปให้เหมือนยาแต่ต้องมุดท่อด้วยนะ
ท่านมาเพิ่มเติมมีส่วนร่วม
หรือว่าเดินมุดไปก็ได้ก่อนที่
ในการเป็นคณะเจ้าภาพด้วยอีกหนึ่งร้อยบาท
เวลามันจะหมดต่อไป
ครับก็ขอโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วม
นักรบแห่งแสง เออบีเราไม่สามารถทด
มอบปัจจัยถวายพระคุณเจ้า
ทดลองมันได้มัน
ในการเป็นคณะเจ้าภาพ
ได้นะเพราะว่า มันชิงผู้ทำทำนายมา
สวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพในคืนนี้
ซึ่งไม่เคยเป็นตัวแฝง
ก็เป็นคืนที่สาม
ต่อไป
นะครับ
อ้าว
วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่
ปิด
ทำการฌาปนกิจสงฆ์
ต่อไป
ใน
อีกสะพานแห่งแสงโอ้ยคันจมูก
ช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง
มา เอ้ย
ในช่วงเวลานี้
สะพานแห่งความมืด
นะครับก็จะเริ่มทำพิธี
ไม่ใช่ สะพานแห่งแสงกับ
ฉะนั้นก็แจ้งพี่น้อง
อันนี้คือนักรบแห่งแสง
ที่ ยังไม่ทราบกำหนดการนะครับ
เอิมเอาไป S แล้วกัน
ส่วนการลงพระราการประเรียนในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มพิธีตั้งแต่หลังเพลเป็นต้นไป
ไป S เลยเพราะว่ามันสามารถ วางอะไร แล้ว แล้วมันสามารถ เราต้องแทงไว้แล้วก็เก็บมา ซึ่งจะได้ skill กันฆ่าอีกอัน นักรบแห่งแสงก็เหมือนกันนะ มันสามารถวางกลมๆได้แต่ว่าเป็นลูกเรือถ้าเก็บแล้วมันจะชิงผู้ทำนายมา ตัวสุดท้าย <coughs> ไคจู ไคจูเป็นโลกลางนะ รับฟรีด้วย S แล้วกัน เอ้ย S เลย มันสามารถแปลงร่างเป็น เป็นไคจูยักษ์แล้วไม่สามารถ โดนบดได้ ได้หมดแล้วนะ แล้วใน ถ้าโดน มันสามารถยิงเลเซอร์ใส่
สำหรับช่วงนี้นะครับก็มี
ใส่ได้แล้วก็
พี่น้องจากบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับก็คือ
ถ้าโดนถ้าเหยียบใครเขาจะชนะตาย ตัวแฝงก็ไม่สามารถฆ่าได้
ชมร มอสมบ้านโนนที่ตุ
โอเคหมดแล้วนะ
นะครับ